สวมรองเท้าคู่ละแปดสิบถือกระเป๋าแค่ใบละพันเสื้อกระโปรงก็ร้อยเก้าเก้า ก็ยังถูกมองว่าดีเกินไป สรุปเลยละกันไม่ว่ากูจะทำอะไรมึงก็ไม่ชอบกูเพราะว่ามึงไม่ชอบขี้หน้ากู กูว่ามันเข้าใจง่ายดีสั้นๆมึงไม่จ้ากูไงจบแค่นั้นแหละเหตุผลของมึง พอกูจะมีแกมึงก็ทำใจไม่ได้เพราะมึงต้องการเห็นกูลำบากอยากอยากให้กูจมอยู่กับพื้นโทษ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 น่าสมเพชจริงๆคนขี้จ้ามันน่าสมเพช คนขี้จ้ามันน่าสมเพชพอกูไม่มีกินมึงก็นั่งหัวเราะชอบใจ ถามว่ากูกินอะไรแล้วมึงเคยช่วยกูไหมไม่เคยเลยมึงก็นั่งหัวเราะชอบใจ แล้วมึงจะถามกูทำไมมึงต้องการอะไร สรุปเลยละกันไม่ว่ากูจะทำอะไรมึงก็ไม่ชอบกูเพราะว่ามึงไม่ชอบขี้หน้ากู กูว่ามันเข้าใจง่ายดีสั้นๆมึงไม่ชอบกูไงจบแค่นั้นแหละเหตุผลของมึง ไม่ว่ากูจะทำอะไรมึงก็ไม่ชอบเพราะว่ามึงไม่ชอบขี้หน้ากู พอกูจะมีเกณฑ์มึงก็ทำใจไม่ได้ อยากอยากให้กูจมอยู่กับเพื่อนพอกูจะมีกินมึงก็อิจฉากูมึงก็ว่ากู ต่างๆนานาเพราะว่ามึงไม่ชอบขี้หน้ากู คนขี้อิจฉามันน่าสมเพช กูอยากจะรู้จิตใจของมึง มันทำด้วยอะไร มึงมักทนไม่ได้ถ้าเห็นใครดูดีกว่ามึงมึงเป็นอะไรก็อยากจะรู้